บ้าบอ Joystick Shop จอยเกมมือถือราคาถูกส่งไว ขายโดย ฟีฟ่าบ้าบอ Channel ตัวจริงเสียงจริง อย่าลืมมาอุดหนุนจอยเกมผมกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจให้ด้วยนะ จุ๊บๆ Gaming dot in dot th ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้าน แน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะ ฟีฟ่าบ้าบอ Channel ครับ แล้ววันนี้นะฮะผมจะมาจัดทีมจัดแผน ซึ่งจัดทีมในวันนี้นะครับ เราจะทำเป็น full team Arsenal งบ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านครับ ก็ต้องขออภัยมาล่วงหน้าเลยครับ ถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดประการใดในการเลือกซื้อนะ เพราะว่าต้องยอมรับตามตรงว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยฮะช่วงนี้นะ และงบวันนี้เยอะด้วยนะฮะ เสี่ยงต่อการโดนด่า เพราะฉะนั้นก็ขออภัยมาล่วงหน้าเลยสำหรับ สาม ตัวที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะฮะก็จะเป็นตัวที่เจ้าของ ไอ ดี เขาต้องการจะซื้ออยู่แล้วนะครับ การจัดทีมครั้งนี้ครับเจ้าของ ไอ ดี บอกว่าถ้าเป็นปีธรรมดานะครับ ก็พวกทั่วไปอ่ะก็คือให้เป็นบวกห้าบวกหกให้หมดนะครับ ก็จะเป็น full team Arsenal บวกห้า แต่ถ้าเกิดเป็น ซี พี แบบเนี้ยตัวแพงๆนะครับ ก็ให้เอาเป็นบวกหนึ่งบวกสองก็พอนะครับ เอาตามที่งบเราโอเคเนาะสำหรับ สาม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เจ้าของ ไอ ดี เขาต้องการซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจัดตัวที่เขาต้องการก่อนเลยแล้วกันนะ เริ่มจากลากาเซตก่อนเลยครับ ห้าร้อยห้าสิบสี่ เอ็ม นะฮะ จัดไปเลย อย่ารอช้า แล้วก็เดนิสเบิร์กแคมนะฮะ หกร้อย เอ็ม ก็อันนี้เจ้าของที่เขาต้องการอยู่แล้วนะ เราก็ซื้อได้แบบชิวๆครับ อยากได้เราก็จัดให้นะ โอเค ตอนนี้เราทำ quest หลักๆผ่านแล้ว เดี๋ยวที่เหลือเรามานั่งทำกันต่อนะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาผมจะจัด full team นะครับ ผมจะเป็นผมจะกรองนักเตะให้มันเป็นของทีมนั้นๆใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เออพรีเมียร์ลีกแล้วก็ Arsenal ครับ แต่คือ ปี ซี พี เนี่ยตัวที่เป็นตำนานมันไม่ค่อยขึ้นเว้ยเห็นปะมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ขึ้นเลยดีกว่านะไอ้พวกตัวปีตำนานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องดู FIFA Addict ผ่านหน้าจอ iPad ไปด้วยนะ ซึ่งเพื่อนๆจะไม่เห็นครับ แต่ว่าผมจะดูจากหน้าจอ iPad เพื่อตัดสินใจแล้วกัน มันมี วีเอล่าด้วยนะ อยู่ปะยูเวนตุส อินเตอร์ โอ้โห ดูดิ สองปีถูกๆ แม่งเสือกอยู่ สองทีมอื่นเว้ย ก็จะมี วีเอล่า ปี ซี พี เนี่ยนะครับ ที่มันติดอยู่ full team Arsenal นะ นี่ต้องเปิดดูเลยนะครับ เผื่อพลาดนะ นี่ Arsenal นะ อยู่นะครับ ติด full team เหมือนกัน โอเค ก็เวล่าก็เอาบวกหนึ่งก็พอครับ เจ้าของไอดีบอกว่า เป็นพวกตัวแพงๆเนี่ย เอาบวกหนึ่งก็พอแล้วฮะ ส่วนไอ้ตัวถูกก็จัดบวกห้าได้นะ แล้วก็กองหลังนะฮะ แคมเบลนี่มันติดหรือเปล่าวะ โซแคมเบล อ๋อ ศูนย์หก ยู ก็อยู่ Arsenal นะครับ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นไหม ปีนี้บวกหนึ่งนี่มันเหนือกว่ากันสิบเลยเหรอ ส่งสั้น โอ้โห โอ้โห ดูค่าพลัง เออว่ะ ถ้าเอาโซแคมเบลผมว่าไปเอาปี ซี พี ดีกว่าไหม ผมว่า ซี พี น่าจะดีกว่า งั้นผมเอาเป็น ซี พี บวกสามแล้วกันครับ สามร้อย เอ็ม นะ จัดไปโซแคมเบลครับ เลมันนี่ เลมันนี่ติดอยู่แล้วนะ ปกติครับ แล้วก็ปี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นี่พลังน้อยกว่า ซี พี ก็นิดหน่อยนะ นิดหน่อยครับ ไม่ได้เยอะกันห่างกันมากเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่มีบวกห้า ส่วนตัวนี้มีบวกห้า เจ็ดสิบ เอ็ม เอง ผมว่านะ ถ้าเอาเอาเป็นเลมันบวกห้าก็พอแล้วนะปีนี้ประหยัดเงินไปต้องเยอะครับ จัดไป ตำแหน่งผู้รักษาประตูเราไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมากครับ เราเอาไปทุ่มกับตำแหน่งอื่นน่าจะดีกว่าเนาะ ลุงเบิร์กนี่ ลุงเบิร์กนี่มันอันไหนบ้างวะ มีศูนย์หก ยู แล้วพลังเท่ากันเลย ต่างกันตรงไหนวะ นิดเดียวเองอะโถ ต่างกันนิดเดียวเองครับ ลุงเบิร์ก ซี พี กับปีศูนย์หก ยู นะ สำหรับลุงเบิร์กนี่ผมคิดว่านะ เงินเรายังเหลือพอสมควรเนาะ ผมเอาบวกหกแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้แพงกว่ากันมากเท่าไหร่ครับ ก็โอเคเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เอ็ม ได้อยู่ สำหรับปีแลสนะครับ เราอยากให้มันติด full team Arsenal นะ คือผมจะไม่ได้ไปเลือกเอาตำนานนะ เพราะว่าตำนานมันไม่ติด full team Arsenal นะ ก็เลยเอาเป็น ซี พี แทนนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี่นะฮะ ปีแลสก็คงต้องเอาเป็นบวกสามไปก่อนนะ เพราะบวกห้าไม่มีใครลงตลาดเลยครับ ก็จัดไปเนาะ โอเค งั้นผมเอาเป็นกองหน้าก่อนแล้วกัน ไล่เก็บกองหน้าก่อน เอาชิลูบวกห้าปีนี้ครับ สองร้อย เอ็ม เท่านั้น จัดไป แรมซี่เรามีแล้ว อเล็กซิสซานเชส ถ้าอเล็กซิสนี่ดูจากทรงแล้วยังไงปี อี ซี ก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วแหละนะ โอเค ปีสิบหก ราคาบวกห้า เจ็ดสิบเก้า เอ็ม บวกหก สองร้อยห้าสิบห้า ยี่สิบห้า ตัวนี้บวกห้า เก้าสิบเอ็ด เอ็ม ลองเทียบกับบวกหกปีนี้แล้วกันนะครับ บวกห้ากับอันนี้บวกหก โอ้โห มันสูสีกันมากเลยนะ ผมว่าเอาเป็น อี ซี บวกห้าแล้วกันครับ คิดว่าน่าจะใช้ดีกว่านะ คิดว่านะ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ อเล็กซิสนะ สำหรับ โอซิล นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเอาปี สิบหก อี ซี นะครับ บวกห้า จัดไป ก็เน้นเก็บตัวหลักๆให้หมดนะ ก็วอลคอต โอ้โห หกร้อย เอ็ม เลยเหรอ แต่ว่ามันเน้นเร็วนะ แล้ววอลคอตมันก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้ครับ งั้นจัดเลยดีกว่านะ บวกห้า แอล พี ครับ ตัวโหดนะ โรบิน ฟานเพอร์ซี่ ฟานเพอร์ซี่ ตัวนี้บวกห้า สามร้อย เอ็ม โดยประมาณ ยังไงก็ต้องเอาครับ เราจะได้มีหน้าเป้า สายพิ้วด้วยตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ออสปีน่าบวกห้าเหรอ ก็เอาไปด้วยก็ได้ครับ มันเป็น full team เนาะ ต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้เรามีกองกลางเยอะมากนะครับ คิดว่าต้องไปเอากองหลังแล้วแหละ อีก หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม เท่านั้นเองนะ เดี๋ยวไล่เก็บกองหลังก่อนแล้วกันนะครับ กองหลังนี่ตอนนี้เรามีใครบ้างวะเนี่ยที่ซื้อไว้ โอ้ มีตัวเดียวนะครับ ก็จะมีโซแคมเบล งั้นเดี๋ยวเราไล่เก็บตัวกองหลังก่อนแล้วกัน ซานย่า ซานย่านี่ก็ดีนะ งั้นเอาซานย่าแล้วกันนะ มันถูกหน่อยนะ แล้วก็เบเยริน เบเยรินเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ บวกห้า จัดไป ส่วนกอเซียลนี่นี่ผมจะจัดเป็นปี สิบหก อี ซี แทนดีไหม เพราะว่าปีนี้มันน่าจะแพงมาก โห พัน เอ็ม โอ้โห แอล พี ก็เจ็ดร้อยนะ ผมว่าเราอย่าไปทุ่มเยอะมากเกินไปเนาะ เอาตัวนี่ดีกว่า ถูกๆ แล้วก็คุณภาพอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้นนะ จัดไป งั้นเอาปีนี้ บวกห้า โทมัสแฟร์มาเลน โทมัส โทมัสแฟร์มาเลนเหรอ เอาไปด้วยก็ได้นะ ไหนๆก็มีบวกห้าถูกๆเนาะ ซื้อไปเลยครับ อยู่ Arsenal เหมือนกันนะ อเล็กซงก็น่าใช้นะ ไว้เป็น ซี ดี เอ็ม ตัวสำรองครับ งั้นเอาอเล็กซงไปด้วย เป็น ซี ดี เอ็ม สำรองนะ สำหรับแบ็กซ้ายนะครับ เอาเป็นแอชลีย์โคแล้วกัน ใช่แอชลีย์โคป่ะ โอเค ตัวนี้แหละ จัดไปครับ ไม่แพงมากด้วยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จับนักเตะยัดเข้าทีมทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันซื้อได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะ แต่ว่ามันเหลืออีก สี่ร้อย เอ็ม ครับ ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะ อีก สี่ร้อย เอ็ม ครับ ก็เหลือไว้ให้เจ้าของ ไอ ดี เขาไปจัดอะไรเพิ่มเติมตามใจเขาแล้วกัน สำหรับผมเนี่ยทีมนี้มันเล่นได้แบบชิลๆโหดๆแล้วนะ ตัวจริงตัวสำรองนี่เพียบเลยครับ
Surprise, motherfucker.
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามานั่งดูแล้วกันนะครับ ว่ามีใครกันบ้างนะ สำหรับแผนนี่ยังไม่ได้จัดนะ แต่ถ้าผมจะจัดผมอยากเล่นเป็นแบบนี้มากกว่าแล้วกันเนาะ คล้ายๆ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ครับ แต่ว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกับผมมากกว่า เหลือเงินอีกตั้ง สี่ร้อย เอ็ม นะ เจ้าของ ไอ ดี ก็สามารถไปจัดแต่งเพิ่มเติมให้แบบถูกใจตัวเองได้อีกระดับหนึ่งเลยครับ สำหรับตัวจริงนี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ดูหน้าเป้าฮะ ลากาเซต ชิลู ปีกซ้ายนี่ก็ลุงเบิร์ก โอซิล ซานเชส วิเอล่า แอชลีย์โค โซแคมเบล กอเซียลนี่ แล้วก็เอ็กเตอร์เบลินนะฮะ ผู้รักษาประตูก็เป็นเยนเลมันนะฮะ ส่วนตัวสำรองนี่ก็จะมีออสปิน่า ซานย่า เล็กซง แรมซี่ วอลคอต เบอร์แคม ฟานเบอร์ซี่ แกเบรียล โทนัสแฟนมาเล่นนะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโทมัสแวะมาเล่นนะฮะ <laughs> ชื่อนี้ได้ตอนมาบาซ่านะ แวะมาเล่นนะ แถมได้แชมป์ไปเพียบเลยนะ แล้วก็โรแบร์ตปิแลสครับ โอเคสำหรับการเล่นจริงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปลองเล่นกันดูนะ เดี๋ยวผมปรับลูกศรให้ดูก่อนละกัน ก็สำหรับลูกศรของผมไม่มีอะไรมากครับ ตัวที่เป็นแนวรุกเนี่ย ครึ่งสนามบนเนี่ยส่วนมากผมจะให้บุกให้สุดเลยนะ ส่วนครึ่งสนามล่างนี่เราจะไม่บุกเลย แล้วก็ลูกศรรับจะลงไปให้สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก็ใครที่อยากจะเล่นแผนนี้ก็ลองปรับตามดูนะ อันนี้คือแผนที่ผมใช้ประจำเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมรับไม่แน่นเนี่ย ลองปรับตัว ซี ดี เอ็ม ไปเป็น ซี บี หนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นหลัง ห้า สาม สอง เนี่ย จะแน่นขึ้นเยอะนะครับ สำหรับแท็กติกนะฮะ ผมจะปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากลองเล่นก็ลองดูได้นะ โอเค full team Arsenal นะฮะ ตอนนี้มันงบประมาณ อ้อ full team Arsenal ตอนนี้ราคาทั้งหมด ห้าพันเก้าสิบห้า เอ็ม นะ
Surprise, motherfucker.
ตอนแรกเรามีเงิน ห้าพันแปดร้อย นะ แต่ว่ามูลค่าตอนนี้ ห้าพันเก้าสิบห้า นะ ก็จะดูน้อยนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นซีเรียสครับ มันก็แค่ตัวเลขนะ เรามาดูนักเตะกันดีกว่าว่ามันน่าใช้ขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกมแรกนะ มาเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับสำหรับ full team Arsenal นะ ห้าพัน กว่า M จัดไป ลุย จังหวะนี้ครับเวล่า จ่ายไปวอลคอต เอาเลยฮะโอซิลโอซิลดึงกลับโอซิลดึงกลับมาอีกทีนึง โอซิลดูแล้วยังไม่มีเพื่อนนะฮะโอซิลจ่ายมาก่อนครับเวล่า จ่ายมาข้างล่างครับ ลูกนี้อเล็กซิสไหลต่อมาแล้ว ไหลมาให้อเล็กซิสอเล็กซิสโยนข้ามมาโอ้โหติดบล็อก ส่วนส่วนกลับนะเปิดมาโคตรสวยฮะ แล้วยังไงล่ะเนสต้ายิงโอ้โหเลมัน แล้วลูกเตะมุมนี่น่ากลัวเนี่ย ลูกเตะมุมมันน่ากลัวเออโอ้โหแล้วแม่งชกด้วยชิบหายไม่รับวะ แล้วจังหวะนี้ปาออกมาครับเอาเลยฮะลากาเซต ปล่อยบอลนะแล้วโอ้โหโอซิลแล้วไหลต่อมาลูกนี้โอซิลชิปโอ้โหติดอือหืออเล็กซิสจ่ายมาเอาแล้วครับจังหวะนี้วอลคอตวอลคอตซีดานเธอหลบมาวอลคอตไหลต่อมาโอซิลไหลเข้ามาแล้วยิงโอ้โหติดเอ้าบอลโอ้โหลูกนี้ไหลสักทีนึงนะเบิร์กแคมป์ข้างล่างน่าจะหาย กองหลังเขาดังยังยืนตำแหน่งดีฮะมันก็เลยจ่ายไม่ค่อยหลุดนะ แล้วจังหวะนี้ฮะเบเยรินเอาอีกแล้วครับอือหือยังได้อยู่ครึ่งหลังมันต้องยิงว่ะ จ่ายไปเอาแล้วฮะเบิ้ลหนึ่งสองแล้วไหลลงมาข้างล่าง ติดอยู่โอเคดักได้ วอลคอตดึงกลับมา ลากาเซตจ่ายไปโอซิลโอซิลจ่ายกลับมาลากาเซตดึงเข้าขวาแล้วปั่นติดแล้วยิงซ้ำติดบล็อกอยู่แล้วยิงซ้ำโดยโอซิลโอ้โห ยังไม่ได้อีกโอซิลจ่ายมาแล้วลากาเซต ต่อส้นกลับมาไม่ดีฮะแล้วยังได้อยู่อ้าวฟาวจ้า เนี่ยแหละที่เราต้องการนะมันต้องฟาวแบบนี้ ฟรีคิกเหรอฟรีคิกมันต้องเบิร์กแคมป์โว้ย ไปตรงนี้หาย โอ้โหชนคานแล้วหม่งซ้ำไม่ได้อีก โอ้โหอะไรวะ บุกกันต่อเนื่องจ่ายไปโอซิลฝากแล้วไหลต่อมาโอซิลลูกนี้เข้าซ้ายแล้วยิงหักข้อเรียบร้อยเมซุตโอซิล แหมกว่าจะยิงได้ครับ จังหวะนี้จ่ายมาครับปั๊มชนกันแล้วเขายังได้อยู่นะอเล็กซิสซานเชสเปิดข้ามมาครับโอเคเอาออกไปได้ฮะ ลูกนี้จ่ายมาอเล็กซิสซานเชสแล้วโอซิล โอซิลจ่ายมาฝากแล้วไหลทะลุช่องไม่ได้ฮะโอ้โหยังไม่ทะลุนะ แล้วลูกนี้เขาเปิดขึ้นมาข้างบนฮะอเล็กซิสซานเชสจะวิ่งไปต่อไหมไม่วิ่ง อิเนสตาโดนจิ้มได้โอเคสวยสวนกลับ เบิร์กแคมป์เล่นท่าหลอกมาได้เบิร์กแคมป์ยังไปได้อยู่เบิร์กแคมป์จ่ายมาโอซิลจ่ายกลับมาแล้วลูกนี้เปิดข้ามมาเอาเลยครับวอลคอตพักออกหนึ่งทีแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห วอลคอตฮะ เรียบร้อยแหมกว่าจะได้ยิงอีกสักลูกนึง ไปฮะเวล่าขออีกสักลูกได้ไหม จังหวะนี้จ่ายไป ไปแล้วฮะเบิร์กแคมป์ไหลต่อมาโอซิลลูกนี้โอซิลมีพื้นที่แล้วชิปข้ามมาโอ้โหชิปเบาชิปหาย <laughs> อดแดกจ้า เดี๋ยวต้องไปลองดูอีกเกมหนึ่งว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวลงบ้างนะ ดูซิมันจะเป็นยังไงครับ มาเกมที่สองครับ ก็ชิวๆกันไป ปรับแท็กติก โอเค อาราบาทุ่มมาฮะ แล้วโอเค สวย อเล็กซงจ่ายไป ชิลู เอาละฮะ ไปแล้วครับ ฟานเบอร์ซี่ ตักข้ามมาลูกนี้ โอ้โห ลุงเบิร์กมีพื้นที่ครับ ลุงเบิร์กเข้าขวาได้นะเนี่ย ความจริงอะลุงเบิร์กเข้าขวาแล้วปั่นโชว์ มีการกดว้าวใส่เราด้วยนะ โอเค ไหลมาปีแลส ปีแลสเปิดข้ามมาแล้วมงไม่ได้ แล้วก็เซตเปิดมายิงติด โอ้โห ยังไม่ได้ ปั๊มได้ โอเค สวย ปีแลสจ่ายมา แล้วก็เซตมีพื้นที่แล้วยิง เรียบร้อย โอ้โห นี่ไงกดว้าวใช่ไหมไอ้หนุ่ม ลูกนี้ชนล้มไปแล้วฮะ ฟาวนะ ก็เสียฟาว โอ้โห รีบจ่ายฮะ เราทำดีด้วยนะ โรนัลโดเปิดข้ามมาแล้วจะได้ไหม ยังไม่ได้ เสียใจด้วย โดนสวนกลับเผลอๆมึงโดนอีกลูกนึง เอาไป ลูกนี้ ลูกนี้ จ่ายไป เอาแล้วฮะ โอ้โห ฟานเบอร์ซี่ ช้า จังหวะนี้ โอ้โห จ่ายมาได้ฮะ แต่ยังไม่ได้บอลที่ดี น่าจะหมดเวลาละ ครึ่งแรก อย่าเพิ่งหมดก็ได้นะ ขอสวนก่อน ขอสวนก่อน ลูกนี้ เอาแล้วฮะ ชิลู ชิลูยิง โอ้โห ไม่เข้า ลูกนี้แม่งน่าเข้ามาก โอ้ บินอะไรของฟานเบอร์ซี่วะ จ่ายไป โอ้โห มาสกไกลเลย ปีแลสฝากไหลทะลุช่องกลับมา ปีแลส ปีแลสจะเปิด ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวก่อน โอเค เอ้ย ปั๊มได้ ฟานเบอร์ซี่ ตักข้ามมาแล้ว มง เรียบร้อย โอลิวิเย ชิลู เนี่ย ถ้าไม่ว้าวนะ ไม่มีแล้วสองลูกเนี่ย เผลอยิงกันไม่ได้ด้วยนะ มาว้าวไง มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย ขนาดผมแบบเล่นไม่ดีนะเดี๋ยวนี้ อ่ะ จ่ายไป เฮ้ย ไหลต่อมา เอาแล้วฮะ ไหลอีก เอ้ย ยังได้อยู่ เอ้ย ยังไง ดักได้นิดนึงนะ อเล็กซง โยกขึ้นมาแล้วดึงกลับ จ่ายมาปีแลส ปีแลสไหลทะลุช่องมาลูกนี้ยิง โอ้โห ล้ำหน้าครับ เสียดาย เอาแล้วลูกนี้โรนัลโดฮะ ไม่จ่ายสักทีฮะ แล้วจังหวะนี้ตักข้ามมา โอ้โห ชิลูหลุดเดี่ยวอย่างนี้ ชิลูชิปโชว์ไปดิ ชิลู โอ้โห ชิปโชว์ฮะ เรียบร้อย บอกแล้วอย่ากดว้าว ไอ้หนุ่ม เจอท่าดีใจท่านี้หน่อยเป็นไง นี่ไง กระดึบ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  ยังว้าวต่อเนื่องนะมึง ไอ้ห่าใส่สามเม็ดยังไม่พอฮะ ยังไม่เลิกว้าว ต้องกดเพิ่ม
Run.
จังหวะนี้ตักข้ามมาเอาเลยฮะ ฟานเพอร์ซี่ หลุดเดี่ยวมา ฟานเพอร์ซี่ดึงกลับ ฟานเพอร์ซี่ปั่นโชว์ด้วยขวา เรียบร้อย โอ้โห นี่ไง
이제 달려야지 뭘 어떡해. 난 철없 겁 없어 man. Middle finger up, F you pay me. ninety.
มันยังจะว้าวไหม เดี๋ยวดูสิ นี่ไงกระโดดถีบลม ว้าวไหม ไม่ว้าวนะฮะ สี่ลูกแล้วครับ แล้วโอ้โห เปิดข้ามมาไม่ดีนะครับ ลูกนี้ ออสปิน่า ออสปิน่านี่หายไปจากเกมเลย <laughs> ชิบหาย ฟาเบซี่ฝาก แล้วตักข้ามมา โอ้โห ถ้าไม่ติดบล็อกนะ ได้อีกลูกนะเว้ย เสียดายครับ นี่ไง ว้าว เอ้า โอเคก็ full Arsenal นะครับ ห้าพัน กว่า M นะ เกมแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าฝักไง พอมาเกมสองปุ๊บผมก็ได้เล่นมาอะไรมันวอร์มมาหน่อยก็ดีขึ้นนิดนึงครับ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะ สองเกมที่เล่นมาก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ครับ เป็นทีมหนึ่งที่ต่อบอลสั้นดีนะ เดี๋ยวมาดูค่าโบนัสกันหน่อยยังไม่ได้พามาดูนะครับ ก็คุณสมบัติบวกสองนะฮะ ถ้ามีครบ สิบเอ็ด คนแล้วก็กองหน้าบวกปฏิกิริยาบวกห้านะ แล้วก็มิดฟิลด์บวกส่งสั้นห้า นี่ไง อันนี้คือยังไม่ได้ดูมาก่อนหน้านะครับ แต่คือผมสัมผัสได้ว่าทีมมันส่งสั้นโคตรดีฮะ แล้วผมก็พูดก่อนมาดูด้วยนะว่าแม่งส่งสั้นดีเว้ย นี่ไงบวกส่งสั้นห้านะ มันก็เลยส่งดีครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Full Team Arsenal นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ไวๆ แล้วก็ฝากร้านจอยด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะฮะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า